โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Real ทรี ดี นะครับ บนรถ Grand Carnival นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่ถูกพัฒนามาจากระบบกล้อง สามหกศูนย์ Bird Eye View ตัว สอง มิตินะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ มุมมองของการวิ่งนะครับ จะเห็นรอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับ ผมจะลองปรับนะครับ มุมมองนี่ครับ สามารถเห็นถึงการวิ่งรอบทิศทางของรถคันนี้เลยนี่ฮะสุดยอดมากๆนะครับ นี่ครับ Kia Carnival นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า สามารถเห็นได้รอบทิศทางนะครับ เป็นกล้องตัวแรกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับ และให้ภาพที่คมชัดมากด้วยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เป็นการสาธิตการเดินทางจริงเลยครับ บนท้องถนนนะครับ จะเห็นว่ารถที่วิ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ รถที่วิ่งอยู่ข้างรถนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดมากนะครับ อ่า นี่ครับ เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นถึงท้องถนน อ่า โอเค นี่ครับ นี่ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดของนวัตกรรมนะครับ นอกจากคันนี้นะครับ ติดตั้งระบบกล้อง สามหกศูนย์ แล้วนะครับ ยังติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ลำโพง Full Length Mercury นะครับ รุ่น เอ็ม สี่สิบ เอส รวมถึง Tweeter นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น Tweeter ของรุ่น Mercury เค หกสิบสอง นะครับ แล้วยังรุ่นนี้ครับ มีการติดตั้งระบบ Bit วัน นะครับ แล้วก็ Amp Audison นะครับ เป็น processor ของ Audison นะครับ ตัวนี้ Bit วัน ก็เดี๋ยวจะให้ชมเพลงเพราะๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่นะครับ อ่า นี่นะครับก็เป็นการสาธิต เพลง
I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why
นี่ครับ ก็จะเห็นได้ว่า
you made
คันนี้ถ้าฟังจริงๆในรถนะครับ ก็จะได้
I beg you please.
เวทีสัมผัสได้ถึงเวทีเสียงนะครับ แล้วคันนี้ก็มีการทำเสา A-pillar นะครับ ที่สำหรับลำโพงสามทางเพื่อให้เกิดเวทีเสียงจริงนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ Mirage Audio นะครับ สาขาถนนศรีนครินทร์นะครับได้นะครับ หรือสนใจสามารถ แอด Line ไอ ดี นะครับ มาที่ Line Official ของเรานะครับ ก็คือ at mirage audio หรือ at mirage หนึ่ง ก็ได้ครับ เรามีสองช่องทางในการติดต่อนะครับ นะครับ ก็สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ